กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้อาหารแลงก็บ่มีหยังพี่น้อง มีเอาะ ซี้น แกงหน่อไม้ ตำหมากฮุ่ง คั่วลาบ มาพี่น้องกินนำกันเด้อ กินสองคนมื้อนี้คือเก่า คั่วลาบแต่มื้อวานวันนี้ อืมเบิ่งแซ่บบ่ อืม ยังแซ่บอยู่
แซ่บคือเก่า
มันต้มไข่วะ แกะไข่ เอาลวกสิบ่แม่นต้มเด้
สุกเคิงบ่เคิง
อืม
พอดีแซ่บ เนาะ
อาหารแลงกินง่ายๆพี่น้องมื้อนี้
ลวก
กินง่ายๆ ตำบักหุ่ง จำน้ำมันกันไว้ ให้มันกระถินเนี่ยพี่น้อง อืม แซ่บนัว แซ่บนัวคือเก่า ออมอ้อบ่คือออมมันก็เอิ้น
ซี้น
เอาะซี้นพี่น้อง อืมอืม ครับ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว หมาก็เห่าพี่น้อง หมาเห่าคน นั่น
เอาไปอยู่ตั้งแต่โดนโตของเฮา
อืม เป็นไผแปลกหน้ามากก็เห่าแล้วหมาข่อย พี่น้อง อืมบ่ <laughs> หาไผ หืม
อ้วน
อ้วนเอ้ย อยากเข้าบ่พุ่นอาหารน่ะไปกินได้ไหม ว่าอยู่ถ้วยพุ่นควักพอเฮ็ดหยัง มันอยากแล้วมันควักออกมาเนาะ
ขอ
ขอเอาขอกินน่ะ
ก็ให้เพิ่น
จับแวบแวบแวบ
กินของเจ้าคุณนะก็พี่ เจ้ามีซีนบอกอะไร
อืม
บ่วงตักกินเอาอันนี้
อืม
บ่วงตักเอา
อืม
เอาเปิดโปกบ่ได้แหละ
ครับ
ลวก
อืม
บอกได้จำนั้นเด้อ
ไข่ต้มไข่พี่น้อง ต้มไข่เป็นไข่ลวก <laughs> ต้ม
ด่วน
ต้มด่วนต้มด่วน อืม
นี่
จำน้ำตำหงก่อน มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่งกินข้าวพี่น้องแล้วบ่เห็นบ่เห็นหน้า ขากล้องกับเพ อืมเอา ขัวลาบ อืม แซ่บป่ะ
อืม
นี่ฮะ
แกะฮะ
มาตั้งดู
ไปเลย เอาละ
เอาข้าว ตั้งเนี้ย อืม
พี่เจะอย่าไปไล่แมวให้มันกินแน่
อะไรเลยนะก๊อปปี้มาไหม
มันไม่รู้ อ้วน นางอ้วน
แกง สดแกงแซ่บๆ
เอาอ้วนนะอ้วนอ้วนโอเค เอามาเอาดินะ
อืม โอเคใช่ไหม
เอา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  ขอพอก่อน
อืมเจ้าอ้วน
ไปขอพอ ขอ
ขออะไรขออะไร ขอผมดู
ขอ
ขอ
ขอพุ่น
ขอเดี๋ยวขอไหม บอกขอเออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ล้างมือมันแม่
ไปโทรมาก่อน
โอ้โห
พูดว่ากับมา
เด้อพี่น้องกินกันเด้ออาหารมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมีขัวลาบ เอาะซี้น
มากินดีไว้ลูกอ่าเบิ้งเบิ้งบอกแมวมากิน
แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง
แมวมากินของคนแล้วนะแมว
ต้มไข่นะพี่น้องต้มไข่
แมวมากินของก๊อฟฟี่แล้วนะ
เอาตอนนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้กินข้าวก่อน